สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในโอกาสนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ ได้ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหาร ด้านการบิน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ช่วยเหลือประชาชน ทรงสนับสนุนการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ครอบคลุมชีวิตความเป็นอยู่ในทุกด้านทุกเชื้อชาติและชนชั้นโดยไม่แบ่งแยก จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน พร้อมกับพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา ในโครงการสมทบจำนวน สองร้อยสิบแปด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สืบสานและต่อยอดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายการบูรณาการประสานองค์ความรู้ สู่การสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ผลิตบัณฑิตภายใต้แนวคิด การสร้างวิศวกรสังคม เพื่อตอบสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้านได้แก่ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย บูรณาการความร่วมมือ และพัฒนาท้องถิ่น นำองค์ความรู้ที่มีช่วยแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน อันหนึ่ง วานนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานอเนกประสงค์ ณ อาคารกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวงร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ ออกหน่วยบริการตรวจรักษาราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดใกล้เคียงมีผู้มาขอรับบริการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบ โรคตาแห้ง โรคต้อเนื้อ และโรคกระเพาะอักเสบ ในการนี้พระราชทานยาชุด และพระราชทานเงิน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาแก่ผู้ป่วย หก คน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ โอกาสนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถาร สอบถามอาการด้วยความห่วงใย พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ป่วย จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึก ตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก่ผู้แทนหน่วยงานและบุคลากรทางการแพทย์ที่ร่วมออกหน่วยแพทย์พระราชทาน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์โอท็อปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชดำริให้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนำผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์โอท็อปในแต่ละพื้นที่นำมาจำหน่ายภายในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อเพิ่มช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์สร้างรายได้แก่ชุมชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีแรก ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขตภาคเหนือและเขตภาคใต้ พร้อมกันนี้ส่งเยี่ยมราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและใกล้เคียงที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยทรงดำ อำเภอพุนพินและอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งกลุ่มสตรีจังหวัดระนอง ทั้งนี้ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานปรุงอาหารสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่บัณฑิตญาติบัณฑิตและราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานคร ทรงเยี่ยมราษฎรจำนวนมากที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ แล้วทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ นับเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองกรุงเทพมหานครถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาข้าราชการฝ่ายต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังจังหวัดปัตตานีเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีและที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีร่วมกับเทศบาลเมืองปัตตานีจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้อง อีกทั้งเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมและต่างศาสนิกตลอดจนเพื่อให้นักกรีจากทุกภาคของประเทศไทยได้เข้าร่วมการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โอกาสนี้ผู้แทนจุฬาราชมนตรีสวดดูอาบทสรรเสริญถวายพระพรพร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลามก่อนทรงพระดำเนินไปยังบริเวณด้านข้างมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ทอดพระเนตรนิทรรศการผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการโอท็อปสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานีอาทิการทอผ้าจวนตานีหรือผ้าล่องจวนหรือผ้าลีมาผ้าดั้งเดิมของภาคใต้ตอนล่างในอดีตใช้แต่งกายในพิธีสำคัญสำคัญเช่นพิธีแห่นกและพิธีรับช้าง มีเอกลักษณ์คือผ้าทุกผืนจะมีหัวผ้าสีแดงเท่านั้น ซึ่งศิลปาชีพกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านตรัง อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ได้สนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่นให้คงอยู่สืบไป ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกเทคนิคซ้อนสีจากกลุ่มยาริงบาติก อำเภอยะริง และผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกพิมพ์บล็อกไม้ โดยนำลวดลายจากเครื่องถ้วยจีนโบราณที่ขุดพบในพื้นที่มาแกะลงไม้พิมพ์ลายจากกลุ่มเยาวชนชุมชนบาราโฮม อำเภอเมืองปัตตานี จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาราษฎรในพื้นที่ ซึ่งมีผู้ไปรับบริการจำนวน หกสิบแปด คน ส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องสายตา ทั้งนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน หก ราย ป่วยด้วยโรคตับแข็งร่วมกับตับวาย จากท่อทางเดินน้ำตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และกล้ามเนื้อหัวใจหนาอุดกั้นลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจรั่ว เส้นประสาทแขนขาดเลือด ภาวะพร่องฮอร์โมนการเจริญเติบโต ร่วมกับต่อมหมวกไตไม่ทำงาน และโรคไขกระดูกฝ่อแบบรุนแรง และทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจากพื้นที่อำเภอต่างๆในจังหวัดปัตตานีเช่น อำเภอยะริง อำเภอทุ่งยางแดง และอำเภอยะรัง ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่าม ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัล ทั้งนี้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้จัดทำโครงการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อประกาศเกียรติคุณสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีโดยแบ่งการคัดเลือกเป็นสามประเภทได้แก่ประเภทจังหวัดขนาดใหญ่จังหวัดขนาดกลางและจังหวัดขนาดเล็ก จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ที่ได้รับคัดเลือกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามมาตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่ มีการส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการ และสื่อการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังสร้างแรงจูงใจแก่ผู้บริหารครูและนักเรียน ด้วยการคัดเลือกโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียนที่มีการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ เข้ารับพระราชทานรางวัลเป็นประจำทุกปี ส่งผลให้เกิดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
ศาสนา
ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่าม และโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้
ศาสนาอิสลาม กรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่าม กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนั้น กล่าวได้ว่า มีบทบาทและหน้าที่อย่างสำคัญ ในการสร้างเสริมความดี ความเจริญให้แก่บุคคลและสังคม ส่วนรวม เพราะบุคคลที่ได้รับการแนะนำสั่งสอนให้เข้าใจหลักธรรมของศาสนาอย่างถูกต้อง และได้รับการศึกษาอบรมให้มีความรู้ในหลักวิชาอย่างกว้างขวาง ย่อมสามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน สร้างสรรค์ความ เจริญมั่นคงให้แก่ตนเอง แก่ท้องถิ่นและแก่ประเทศชาติได้แท้จริง จึงขอแสดงความชื่นชมกับกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดและอิหมัม ที่ได้อุตสาห์ อุตสาหะมี ความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ แนะนำสั่งสอนอิสลามิกชน ให้เข้าใจหลักธรรมของศาสนาอย่างชัดเจนถูกต้อง รวมทั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่ได้ปรับปรุงพัฒนางานต่างๆอย่างต่อเนื่อง จนมีผลงานการศึกษาที่ดี มีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ หวังว่าทุกท่านจะภูมิใจ ยินดีในผลงาน ที่ได้ปฏิบัติมา และร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ อันทรงคุณค่านี้ ต่อไป ให้ยิ่งเข้มแข็งหนักแน่น โดยมุ่งมุ่งถึงประโยชน์สุขและความเจริญมั่นคง ของประเทศชาติประชาชน เป็นเป้าหมายที่พึงประสงค์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่าเชคตามีมบินฮามัดอัสซานีเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์กรุงโดฮาในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพระนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวกาตาร์ หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยและรัฐกาตาร์จะช่วยสร้างเสริมความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆให้พัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางพิไลวรรณอินทรานนท์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามเลขที่ยี่สิบสามตำบลห้วยไร่แม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายโทโมฮิโกะ ฮิเคดะประธานบริษัท เอ็น ที เอ็น Manufacturing Thailand จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการประกอบกิจการของบริษัทสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายจิรวุฒิเวทยาวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ธนาคารและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันการจัดทำโครงการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกรุงไทยต้นกล้าสีขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและของที่ระลึก นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศโครงการเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศและโครงการเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย และผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่เจ็ดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตร เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษจิรนิติหวานนท์เลขานุการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำนางสาวธิติรัตน์สิทธัครเดชผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานบริษัทดอกบัวคู่จำกัดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายโลธุรวณิชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธรนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการดำเนินการโครงการเฉลิมพระเกียรติ หกสิบห้า พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธมหิดลมงคลปัญญายาณชุดเหรียญพระพุทธมหิดลมงคลปัญญายาณเหรียญพระพุทธมหิดลมงคลปัญญายาณชนิดเหรียญเงินและชนิดเหรียญบรอนซ์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย
ทำเก้านิ้วอีกหกสิบห้าองค์
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นำคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อพระราชทานแก่ศิริราชมูลนิธิ ใช้ในการดำเนินงานโครงการต้นแบบโรงพยาบาลอัจฉริยะ ด้วยเทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี และระบบปัญญาประดิษฐ์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาอาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิอุทกพัฒน์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึกของมูลนิธิอุทกพัฒน์และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนเยาวชนพนาดรกลุ่มบริหารจัดการน้ำชุมชนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ชนะการประกวดโครงการพี่นำน้องรักน้ำตามแนวพระราชดำริปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลชนะเลิศ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันได้ดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริและหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนสามารถขยายผลได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่บ้านและเครือข่ายเยาวชน สามร้อยสามสิบสี่ กลุ่มเกิดพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ ยี่สิบสี่ แห่งเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำป่านอกจากนี้มูลนิธิอุทกพัฒน์ได้คัดเลือกชุมชนแกนนำสองแห่งให้เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริได้แก่ชุมชนบ้านโนนแต้อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิที่ดำเนินการตามแนวคิดสร้างตัวอย่างหนึ่งหัวนาหนึ่งป่าน้อยปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างในไร่นาของตนเองเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์รวมทั้งฟื้นฟูและเชื่อมโยงโครงข่ายแหล่งน้ำธรรมชาติผู้ได้รับประโยชน์ สามร้อยหกสิบ ครัวเรือนชุมชนทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่น้อมนำแนวพระราชดำริมาบริหารจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนควบคู่ไปกับการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำโดยเยาวชนในชุมชนยังได้รวมกลุ่มกันแก้ไขปัญหาน้ำจนได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการพี่นำน้องรักน้ำตามแนวพระราชดำริปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนับเป็นแบบอย่างความสำเร็จที่สามารถขยายผลเพื่อให้ทรัพยากรน้ำมีความมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไป
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดสระบุรี วันนี้ที่โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดสระบุรี นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของโรงพยาบาล ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการระบบบริการ หรือ Smart Hospital เพิ่มความสะดวกรวดเร็วแก่ผู้รับบริการ และปรับระบบบริการแบบ New Normal สำรองเวชภัณฑ์ไว้ใช้ได้ถึง สี่ เดือน มีการจัดห้องแยกโรค ปรับปรุงระบบระบายอากาศ เตรียมหอผู้ป่วยเฉพาะโรค สี่สิบ เตียง มีคลินิกเฉพาะโรคทางเดินหายใจ และมีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย พร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบกระเช้าจากมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ป่วย จากนั้นชมการสาธิตอุปกรณ์กายภาพบำบัด ซึ่งทางโรงพยาบาลเสาให้คิดค้นผลิตขึ้น เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคปวดกล้ามเนื้อและการทรงตัว โรงพยาบาลเสาให้เป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาแห่งที่ สิบ เปิดให้บริการแบบการแพทย์ผสมผสาน ทางแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย โดยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ดูแลประชาชน สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิบสาม แห่ง มีบุคลากรทางการแพทย์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน และเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก คน แต่ละวันมีผู้ป่วยนอกเฉลี่ย สามร้อยสอง คน ผู้ป่วยในเฉลี่ย สิบเจ็ด คนต่อวัน
องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี วันนี้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางไปติดตามผลการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์โดยมีกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนดูแลการจัดการเกี่ยวกับดินน้ำป่าไม้การเกษตรการประกอบอาชีพการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์รวมถึงนำผลสำเร็จจากแนวทางการพัฒนาตามแนวพระราชดำริสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ยี่สิบเก้า หมู่บ้านและยังเป็นศูนย์กลางจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรรวมทั้งสนับสนุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี ทั้งนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ช่วยสนับสนุนปัจจัยการผลิตและความรู้ในการประกอบอาชีพแก่ประชาชนด้วย จากนั้นไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกอาชีพเยาวชนเกษตรมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทอำเภอชะอำที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนที่ขาดแคลนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษามีอาชีพที่ยั่งยืนและยังได้ขยายผลไปยังเกษตรกรในชุมชนโดยรอบ ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหนองหญ้าปล้องเพื่อรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางประเภทเขื่อนดินเป็นแหล่งเก็บกักน้ำให้กับราษฎรที่อาศัยอยู่ตามริมห้วยแม่ประจัน ได้ใช้เพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคช่วยบรรเทาอุทกภัยของโครงการชลประทานเพชรบุรีในช่วงฤดูน้ำหลากเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำสร้างรายได้และเป็นแหล่งท่องเที่ยว จากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปยังวัดวังพุไซ อำเภอหนองหญ้าปล้องได้ร่วมกันปล่อยปลาและสักการะพระประธานพระอุโบสถพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพุทธปฏิมาและพระบรมธาตุพร้อมถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ก่อนไปเยี่ยมชมแปลงเกษตรแบบผสมผสานของนายสมทบเจ็ดผู้เกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้คุณธนสรอมาตยกุลและดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ